สวัสดีครับ พบกับ Mahajak Channel วันนี้เรามีมิกเซอร์ขนาด compact ของ Soundcraft มาแนะนำให้รู้จักในรุ่น Nano M ศูนย์ แปด B T และ Nano M สิบสอง B T Soundcraft Nano M ศูนย์ แปด B T มีขนาด สี่ ไมโครโฟน Input ขณะที่รุ่น Nano M สิบสอง B T จะมีขนาด แปด ไมโครโฟน Input มิกเซอร์ทั้งสองรุ่นจะมีช่องสเตอริโอ Input ที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วจำนวน สาม ช่อง แบ่งเป็นขั้วต่อแบบ ที อาร์ เอส สำหรับสเตอริโอ สอง ช่องแรก และแบบ อาร์ ซี เอ สำหรับสเตอริโอช่องที่ สาม Nano M ศูนย์ แปด B T มีวงจรคอมเพรสเซอร์ให้ใช้สำหรับไมโครโฟน สอง ช่องแรก และ สี่ ช่องแรกสำหรับรุ่น M สิบสอง B T มีวงจร Low Cut Filter สำหรับกรองความถี่ต่ำบนไมโครโฟน Input ทุกช่อง ในรุ่น M ศูนย์ แปด B T และ M สิบสอง B T พร้อมด้วยช่องสัญญาณ Insert จำนวน สอง ช่องของรุ่น M ศูนย์ แปด B T และ หก ช่องของรุ่น M สิบสอง B T มี Equalizer ขนาด สาม band Low Mid และ High ที่ช่องไมโครโฟน Input สำหรับช่อง Stereo Input จะมีแค่ สอง band คือ Low และ High สำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้จะ Built-in ช่อง ยู เอส บี มาให้ เราสามารถ Playback หรือ Record ไฟล์เสียงจาก ยู เอส บี Flash Drive ได้โดยตรง Mixer Nano Series มีภาค ดี เอส พี Effect Processor ในตัว ประมวลผลการทำงานที่ ยี่สิบสี่ บิต และโปรแกรมสำเร็จรูปกว่า ร้อย Preset ซึ่งเป็นการจำลองเสียงของ Delay Chorus และ Reverb ให้เลือกใช้งาน ด้านหลังของคอนโซลประกอบด้วยช่อง ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ต สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์สำหรับ Playback ไฟล์ Audio ได้ สอง แทร็ก และ Record ได้อีก สอง แทร็กในขณะเดียวกัน สวิตช์ Phantom Power สำหรับ On ไฟ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ ให้กับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์เมื่อถูกต่อใช้งาน สำหรับคลิปวิดีโอเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามเราใน YouTube Mahajak Channel นะครับ วันนี้สวัสดีครับ